จงตื่นขึ้นมาแล้วมีชีวิตใหม่ ไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าหนึ่งวินาทีก่อนหน้าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้เราทุกคนสามารถตื่นขึ้นมาแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาได้ในทันที เกิดใหม่ในตอนนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้าหรือชาติไหน แต่เกิดขึ้นมาแล้วมีชีวิตใหม่อย่างที่ใจเราต้องการ ฟังเสียงหัวใจของเรา แล้วก็จงใช้ชีวิตตามที่หัวใจเราเรียกร้องให้เราทำสิ่งนั้นๆ เพราะทุกคนเกิดมามีจุดประสงค์ของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เราทุกคนล้วนแต่เป็นคนที่มีค่า ล้วนแต่เป็นคนที่มีคุณค่าที่สร้างสิ่งดีๆที่มีคุณค่าตามจุดประสงค์ของชีวิตเราที่เราได้เกิดมา